สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขาและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผม ตัวที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็คือเจ้า หลบสามนั่นเองนะครับก็มี พี่น้องหลายท่านนะครับ เอฟ ซี หลายท่านนะครับ ถามเข้ามาว่า ตอนนี้เจ้าหลบสามนั้น เป็นยังไงแล้วนะครับก็ เจ้าหลบสามนั้นตอนนี้กำลังถ่ายขนนะครับพี่น้องนี่ครับ ขนหางนะครับกำลัง ขึ้น อ่าก็รอสักนิดสักหน่อยครับผม เอ่อเดี๋ยวก็คงจะได้ออกฝึกครับรอให้ขนสุดก่อน นะครับ ก็หลายคนอาจจะสงสัยว่าอ่าทำไมถาม ถึงเจ้าหลบสามนะครับสำหรับเจ้าหลบสามนี้สำหรับท่านที่ เคยดูนะครับเคยเห็นผมต่อนี่คือ อ่าจะเข้าใจดีนะครับส่วนท่านที่มาใหม่นะครับเพิ่งติดตามใหม่ก็ จะเล่าประวัติคร่าวๆให้ฟังนะครับสำหรับเจ้าหลบสามนะครับนกตัวนี้นะครับเป็นนกที่ ทำให้นกต่อนะครับหลบถึงสามตัวด้วยกัน นะครับซึ่งเป็นเฉลยของเจ้าอ่างนะครับนกตัวนี้นะครับ ก็ มีคนไปตามต่อก็มี ช่างต่อยกับ เชโน่นะครับ มันทำให้นกต่อนั้นหยุดนะครับหยุดหยุดขันถึงสามตัวนะครับ ก็เลยตั้งชื่อให้ว่าเจ้าหลบสาม นะครับทีนี้นะครับวันนี้นะครับก็จะมาพูดถึง สาระน่ารู้นะครับเกี่ยวกับนก เก่งป่านะครับพอมาอยู่บ้านไม่เก่งนะครับกับนกที่ ไม่เก่งป่าแต่กลับมาอยู่บ้านเก่ง นะครับ ทีนี้ครับผมจะพูดถึงเรื่องนกเก่งป่านะครับพอมาอยู่บ้านไม่เก่ง นะครับเอาง่ายๆเลยนะครับก็คือนกที่เก่งป่านี่บางตัวนะครับบางตัวนี่อยู่ที่ป่านี่คือเป็นพระเอกนะครับไล่ตีเขาไล่ เขาทุกอย่างเลยนะครับ อ่าใครมาใกล้นี่ ไม่ได้ก็จะ บินตีไล่ตีเขาคือในแถบนั้นก็คือเขาเป็นขาใหญ่นั่นเองนะครับ อ่าต่างคนก็ต่างหมายปองนะครับทีนี้อยากได้นกตัวนั้นนะครับมา ไว้ครอบครองนะครับเพราะว่ามันเก่งเหลือเกินนะครับอยู่ที่ป่านี่ นะครับทีเนี้ย พอมาอยู่บ้านนะครับพอได้มาปุ๊บนี่นะครับเราก็ดีใจละว่าจะต้องทำเป็นนกต่อแน่ๆนะครับก็ มาเลี้ยงแล้วก็ไม่ขึ้นไม่เกิน นะครับสองปีแล้วก็อยู่อย่างนั้นนะครับสามปีแล้วก็อยู่อย่างนั้น นะครับทั้งๆที่อยู่ป่านี่เป็นพระเอกนะครับไล่ตีไล่อะไรเขา ทุกตัวนะครับไม่มีกลัวใคร นะครับอันนี้ก็คือนกที่ เก่งอยู่ป่านะครับแต่มาบ้านนี้นะครับเลี้ยงไม่ขึ้น นะครับ ข้อสรุปก็คือนก แบบนี้ก็คือเป็นนกที่ อายุเยอะ นะครับบ้านผมเรียกว่านกแก่ป่า อ่านกแก่ป่านี่คือมีมีอยู่สองวิธีเท่านั้นก็คือ ถ้านกแก่ป่าตัวไหนมันจะขึ้นนี่ไม่นานครับพี่น้อง นะครับแค่ประมาณ อ่าเดือนเดียวนี่คือ เดือนเดียวถึงสองเดือนนี่คือเสียงขึ้นเต็มเลย นะครับเสียงขึ้นเต็มแบบ เหมือนอยู่ในป่าเลย นะครับอันนี้คือนกแก่ป่า อันดับแรกคือขึ้นเร็วนะครับทีนี้ถ้าเป็นต่อโอ้โหพี่น้อง นะครับเล่นได้นานๆนะครับ ประเด็นที่สองก็คือนกที่มาอยู่บ้านแล้วเนี่ยนะครับคือ ไม่ค่อยขันเนี่ยแหละครับผมเหมือนที่ผมพูดก็คือเก่งอยู่ที่ป่าพอมาอยู่บ้าน นะครับไม่ขันก็คือนกมันแก่ป่าพอมาอยู่บ้านนี่ดิ้นอย่างเดียวครับ อ่าดิ้นอย่างเดียวนะครับไม่ อ่าขันไม่อะไรเลยนะครับอ่าเขาเรียกว่านกมันไม่เชื่อง นะครับนกมันมีอายุแล้วนะครับเลี้ยงยังไงก็ก็ไม่ขึ้น นะครับเหมือนกับ อ่าคำบังเพยว่าไม้อ่อน นะครับดัดง่ายไม้แก่ดัดยากนั่นแหละครับผม นะครับก็สูตรเดียวกันนะครับฉะนั้นแล้ว นกที่เก่งอยู่ป่านะครับแต่กลับมาบ้านนี่ไม่เก่งก็คือนก ที่แก่ป่า นะครับ ก็มีอยู่สองวิธีนะครับในการ สังเกตนะครับสำหรับนก แก่ป่านะครับทีนี้เจ้าหลบสามนี่ ผมก็คิดว่านะครับน่าจะเข้ากับ ที่ผมพูดคือเป็นนกแก่ป่า นะครับซึ่งอยู่ป่านี่ก็คือไม่มีใครกล้า กล้ากับเขา นะครับ ทีนี้ก็คือเวลาไปต่อนี่ก็คือทำให้นกต่อนี่หยุดนะครับจริงๆแล้วนกตัวนี้ อ่ามันเร็วนะครับตามที่อ่า ช่างต่อยกับเซโนว่ามันเร็วนะครับเร็วเร็วมากจนนกต่อ ไม่ทันนะครับจริงนกนกต่อไม่ได้หลบหรอกครับ อ่ามันเป็นธรรมดานะครับก็คือถ้านกตัวไหนเร็วกว่า นะครับนกตัวหนึ่งมันจะไม่ทันนี่มันจะหยุดไปเลย นะครับ อ่าไม่จำเป็นว่าจะเป็นนกป่าอย่างเดียวที่จะหยุดนะครับนกต่อก็หยุดเหมือนกันนะครับถ้าเจอนกตัวไหนที่เร็วๆนี่คือไม่ทันเขา นะครับโดยเฉพาะนกป่าล่ะทีนี้นะครับถ้าเจอนกต่อที่ มีคารมอัดหนักๆนกทางนกเนี่ยนกป่าก็คือหยุดไปเลย นะครับเพราะว่ามันไม่ทัน นะครับถามว่ามันหลบไหมมันไม่หลบแน่ๆนะครับสำหรับนกต่อนะครับถ้าเป็นนกใหม่ก็ว่าไปอย่างนะครับแต่ถ้าเป็นนกต่อได้ สิบตัวยี่สิบตัวขึ้นแล้วนี่ไม่มีหลบนะครับเพียงแต่ว่ามันจะ ขันไม่ทันเท่านั้น นะครับฉะนั้นแล้วนกเจ้าหลบสามนะครับตัวนี้นะครับผมก็คิดว่าเข้าสู่โซนนกแก่ป่าเหมือนกันนะครับก็มีอยู่ สองประเด็นนั่นแหละครับ แต่ว่าได้มาใหม่ๆก็คูเลยนะพี่น้องนะครับคูอะไรเลยนะครับ ตอนนี้คือช่วงเขาถ่ายขนนะครับ อ่าก็คือเงียบก็คืออะไรก็คือขันปกติ นะครับก็ต้องรอลุ้นแหละครับพี่น้องว่ามันจะ อ่า เป็นแบบว่าเก่งป่า แล้วไม่เก่งบ้านหรือเปล่า นะครับหรือเก่งป่าแล้วมา อยู่บ้านนี่ก็คือเก่งไปด้วย นะครับก็ต้องรอดูหรือว่าเก่งป่าแล้วว่ามาอยู่บ้านพอถ่ายขนปุ๊บ ไม่เป็นท่าก็เป็นไปได้ นะครับก็ต้อง มา รอดูต่อไปนะครับนี่นะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับที่ถามเข้ามากันอยู่นะครับว่า อ่าเป็นยังไงบ้าง นะครับก็พยายาม จะ ถ่ายให้พี่น้องดูครับแต่ว่านกมันถ่ายขนนะครับก็เลย อ่าไม่อยากรบกวนเขาสักเท่าไหร่ นะครับนี่นะครับก็คือประวัติ นะครับของ เจ้าหลบสามนั่นเองนะครับก็ต้อง รอดูต่อไปครับ ว่ามันจะเป็น นกแก่ป่าแบบไหน นะครับระหว่าง เก่งป่าไม่เก่งบ้านนะครับหรือ อ่ามาเก่งบ้านนะครับก็ต้องรอดูครับ นกตัวนี้ก็ถือว่า ถ่ายขนนะครับถ่ายขนแล้วนะครับนี่ ถือว่าเป็นสีขนบ้านแล้วนะครับแดงแป๊ดเลยพี่น้อง นะครับและขนจะเงางาม นะครับขนบ้านนี่สังเกตง่ายๆ นะครับขนจะเงางาม นะครับและสีมันจะเข้มเข้มขึ้น นะครับกว่านก ที่อยู่ป่า นั่นเองนะครับอ่า นี่แหละผมเลยคิดว่านกมันน่าจะมีอายุ แก่ป่าด้วยนั่นแหละครับซึ่งมันแดงมากนะครับแดงทั้งตัวนะครับข้างล่างก็แดง ดูนะครับนกตัวนี้ถือว่า ผ่านนะครับแต่ว่าต้องรอดูจิตใจแหละครับทีนี้นะครับว่าจะเลี้ยง อ่าง่ายเลี้ยงเร็วขนาดไหนขึ้นง่ายขึ้นเร็วขนาดไหน นะครับแต่ว่ามีแนวทางที่จะ เป็นนกต่อได้นะครับผมเอาละครับพี่น้องครับ วันนี้ก็มาเล่าเรื่อง นก พูดง่ายๆว่านกแก่ป่านะครับก็คือ เก่งป่าไม่เก่งบ้านนะครับกับอีกประเภทหนึ่งก็คืออ่า ไม่ได้เก่งป่าแต่พอมาอยู่บ้านนี่เก่งเหมือนกัน นะครับเอา ก็ไว้ประมาณนี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับเจ้าหลบสามวันนี้นะครับไปก่อนครับผมสวัสดีครับ